วันนี้เรามาเตรียมไปไหว้ขอขมาเจ้าที่กันนะครับ
กำเดียวอะกะ
ก็เตรียมอาหารคาวหวานข้าวแล้วก็
เขา
ผลไม้นะครับ ก็ตอนนี้พอดีเราไปเยี่ยมของ
ตั้งไว้ท่านนี่กะ
เราไปเยี่ยมคุณพ่อของ น้องสาดีกว่านะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็กลับมาในช่วงเวลายามเย็นเลยนะครับ เพราะว่า ของที่ซื้อมาเราก็เตรียมมาตั้งแต่เช้าแต่พอดีต้องไปที่โรงพยาบาลก่อนนะก็เลย มาไหว้ในช่วงเวลายามเย็นครับ ก็จะมี
มันไม่ซื้ออะไรมา
คนบนดอยไปด้วยนะแล้วก็จะมีคนที่ไปช่วยกันนะครับ แล้วก็มีคุณครูคำอี่น้องแป้งไปด้วย
เรียนแกงส้มนะ
นะครับ
ไปซื้อแกงส้ม
นะมีน้ำแดงด้วยนะพี่ๆบอกมีน้ำแดงแล้วธูปจุด9ดอกนะในคอมเมนต์ผมนั่งอ่านอยู่เขาบอกว่า5หรือ9ดอกก็ได้ครับ
เอาไว้อย่างบอ
นะครับก็ มีเรื่องเล่าในค่ำคืนนั้นแต่ยังไม่บอกดีกว่า
จุด
ไม่เป็นไรนะครับก็
เอาไป จุดไว้สองอันนะกะจุดไอ้นี่ไว้ให้
ขอไม่มีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นอีกเลยนะก็ขอมีสิ่งที่ดีก็แล้วไปก็แล้วกันนะครับนะเดี๋ยวเราจะไปไหว้กัน
เรียนจับได้อยู่
เขาจุดแล้วมันดับแล้วก็แล้วค่ะนะแต่เขาเป็นพิธีเป็นได
นะครับก็เดี๋ยวดูบรรยากาศ ก่อนที่จะข้ามเขาบอกให้ไหว้ธูปจนหมด
อัน
จากนั้นก็ค่อย
เรียกข้าวมาแล้วมาแกมา
ลาอีกทีนะครับ
นี่ใส่ไหม
กล้วยใส่ไหมครับ
เอากล้วยไหม ไม่ใส่
ไม่เป็นไร
ใส่
กล้วย
มั้งกล้วยถ้าใส่ก็ปกติก็ใส่เป็นหวีนี่ก็ผลไม้3อย่างนะอี
เอาไปละ เอามันมีกล้วยไข่มีสุกก่อน
นะน้ำเปล่าอยู่ในรถมี
นี่แหละค่ะ
นะเดี๋ยวเราจะเตรียมตัว
มีอายุอ่ะ
ไปกันนะครับเดี๋ยวก็
นี่ก็สุกแล้วเนี่ยอันนี้สุกโอ้ยอันนี้มันสุกแล้วนะเนี่ย
ว่ากันอีกทีหนึ่งในค่ำคืนนี้
นี่สุกหมดแล้วนะนี่เนี่ย
ซุกอะซุกตัวเล็กแล้วน่ะ
อีจะไป
อันนี้สุก
ไล่ชาชิฟงไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าตอนนี้ก็4 โมงกว่า
เอานี้ดีกว่านี่ก็สุกแล้ว
ต้องกล้วยใส่ถาดก็ได้ปลาใส่จานนะอี นั่นแหละวะเนี่ย
เดี๋ยวข้าวเหนียวน้ำก่อน
อย่าง
โอเค
จะเบอร์โทรนี่จิกะ
เบอร์ไม่ได้
เดี๋ยวพี่เขานำไปนะ
เขาแล้ว
เจ้าของที่
05ไม่ได้เบอร์5ไหนพูดจำไม่ได้แล้ว มันจะเก็บอยู่
ผมเจ้าโทรบอกแล้วถ้าจะลืม
อ๋อ งั้นแล้วอ่ะเดี๋ยวมันจะว่า
ตอนนี้เรามาเตรียมของแล้วนะครับ
นี่ก็ผสมกันเลยนะ
อ๋อใช่ ใส่ถ้วยน้องแป้งเอาอันนี้เดี๋ยว
ใส่ถ้วยไหนอ่ะ
ไม่ต้องใส่
เช็ดไข่นะ
ใส่ถ้วยเนี่ย
ใส่ถ้วยเดี๋ยวน้องแป้งเทเลย
ใส่ที่หลังก็เลยอะ เทเลยเหรอ
เทเลยเนาะ
เทเลยดีกว่าไม่เป็นไรครับเอาหน่อย ครับ ไม่อยู่หลังกล้องกันนะครับ
อ๋อมีหมู
วันถือนะมีหมูชิ้นนะครับ เช็ดไข่หน่อย ไม่ได้
ไข่ยัง
ต้องพาไข่แล้วครับ ปลากันนี่นะ5 ลูกเลย ไม่ได้มีที่ถ่ายนะ อย่างนี้
ความจริงอันนี้อ่อน
ต้องแกะนะเนาะ แกะทุกลูกเลยป่ะครับหรือว่าไงเนี่ย
แกะนิดเดียวก็ได้พอแล้วเขาไม่แกะอย่างนี้
อ๋อ ไม่น้องแป้งก็
แค่แกะแค่นี้พอ
เตาะ มันช่วยกัน
ประมาณแค่2 ลูกก็พอแล้ว
ไหนแกะกันทั้ง
เออ
ถูกกันพ่อ
ใส่แก้วเนี่ย
อ๋อน้ำแดงครับ
แกะกล่องเพื่อ ก็ขอเข้ามานะครับ
ฮัลโหล
มีลูกแป้งมาด้วยนะครับ
ไม่ต้องปิดเลยแป้งเปิดไว้
นะครับ
หมดยังเนาะ
ก็เป็นต่างๆผลไม้เนาะ
ใส่ถุงกระยะมาทิ้งละ
แล้วก็ไหว้นะครับ
ก็เดี๋ยวไหว้กันเดี๋ยว
ไหว้ขอขมา
เชฟธนงเหรอ
ครับผม
ไว้ด้วยกัน
มาแล้วมึงถ่ายให้
ไม่เป็นไรน้องแป้งมาไหว้มาพร้อมกันนี่แหละไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไหว้ก่อน ไปได้เลยครับ
อ๋อ ทูบพุ่งไหว้แน่
โอ้ น้ำมันก็มาเร็วเนาะ
ฝนตกก็ไม่รู้กี่ทีเพิ่งขึ้นแค่เนี้ยมันลึกมากนะเนี่ย
ลึก
ฮัลโหลไม่ตั้งค่ะ ไม่ตั้งค่ะ ฮะ
ปลุกแป้งร้อนไหม
คะ
วันนั้นเนี่ยร้อนกว่านี้อีก
อ๋อ
2-3 วันแล้วเนี่ย
ตอนนี้เป็นเวลา 4:30 ละ
จนหน้าพี่ดำปีเลยเนี่ย
อ่า
พี่สาหน้าลอกเลยอ่ะ
ร้อนจริงครับ
<laughs>
ลมแรงเลย
เอาขวดน้ำนั้นไปไกลหน่อย เอาได้อยู่
เออป้าเขาบอกว่าจุดเตียนตัวเอง
เทียน เทียนครับ เชฟ นะครับ
ขอบคุณครับ
ที่ เอาแป้งจะไปก่อน
ไม่ได้นะ
อันนี้มันติดกันต้องเอาใหม่นะ เอาใหม่นะ
มันลื่น
คนนะครับ
เราตัดติดนิ่มๆเลย
ได้
เอา
สิบ
จิกะ
ที่เธอผมไว้ ต้องทายกันเลยทายแบบนี้
น้ำในบ่อก็ถือว่าไม่เยอะนะฝนตกก็เยอะอยู่เพราะว่าปริมาณ ความลึกเพราะว่าความลึกของบ่อนี้คือค่อนข้างจะลึกเลยนะครับ โอเคนะเดี๋ยว นำลา ตอนที่ทุ่งบนดอกนะครับผม
อ๋อหมายถึงว่ามาตีมันไปใช่ไหม
นี่ โคตรใหญ่เลยอลังการเลยโอ้ยกำลังกินเลย
พอแล้วกำลังกินดอกไม้เขา
ไอ้ยาง
อ๋อเห็นละ สีเหลืองนี่เหรอ
กำลังเป็นเด็กได้มีตัวเดียวแล้วแม่
ทุกที่ใหม่ๆเป็นสีเขียว
เออ
อ๋อ
มันเริ่มจะเป็นผีเสื้อแล้ว
มันจะออกมัน
สัตว์เลี้ยงคนบนดอยครับ <laughs> อันนี้ยังเพียวๆเดี๋ยวงูเห่าปีนต้นไม้นี่ไม่อีกตัว
งูเห่าครั้งที่แล้วขึ้นตอนนี้นี่
แผ่แม่เบี้ยมาแต่ไกลเลยงูเห่า
เออ
วันนี้ไม่เห็นเนาะ
แหมแมงมุมไหนจะกลายเป็นงูเห่าว่าไปเรื่อย
<laughs> คืองวดที่แล้วผมเจองูเห่ากำลังขึ้นเลย จริงๆเลยนะน่าจะเป็นดอกจันด้วยแหละเพราะว่าตรงไอ้แม่เบี้ยเป็นรูปนั่นแหละนะเหมือนดอกจันเลยครับขึ้นต้นไม้เนี่ยโอ้โห พอเห็นคนแล้วก็เขาก็ไปนะต่างคนต่างอยู่ แต่นี่คือ หนอนยักษ์นะ ตอนนี้เราไปไหว้กัน
อันเนี้ยจะกินมะม่วง
เรียบร้อยครับเดี๋ยวก็รอไปลานะครับก็ อาจจะให้
ขาดูไปก่อน
น้องๆที่นี่ไปลาครับแล้วก็
เอาหัว
จริงๆหมายเนี่ยเป็นหมายหาปลาที่ปลาค่อนข้างเยอะที่ผมเคยมาหาครับคนบอกว่าตรงเนี้ยถ้าลงไปเอาอวนไปลากหรือว่าเอาแน่งไปลงนะรับรองไม่ผิดหวังแต่ว่า <laughs> ผมบอกว่าเดี๋ยวรอ ตัดสินใจอีกทีก็ได้นะครับ ก็เลยขอมานั่งนิ่งๆก่อนนะครับก็ รู้สึกว่า ยังไงไม่รู้แต่คนบอกว่าตอนนี้คือหาปลามาเป็นประจำครับก็เลยให้น้องแป้งกับน้องอีมาพักผ่อนแล้วก็ น่าจะให้น้องแป้งกับน้องคำอีทำอาหารให้คนบนดอยทานครับเพราะว่าเรามีพวกน้ำพริกถั่วเน่าที่ผมเอามาจากเชียงตุงแล้วก็จะมีพวกเนื้อจระเข้ที่ยังอยู่แล้วก็จะมีอาหารที่น้องแป้งจะโชว์ฝีมือให้คนบนดอยสักคลิป2คลิปนะครับผมก็ค่อยจะวอล์กไปในส่วนที่ เราเดินทางในส่วนที่นี้ที่มีน้องๆเท่านั้นเองนะครับ นี่ นะ กินอะไรน้องแป้ง ข้าวซอยเนาะ ข้าวซอยสาวเดลอเหนือ กับอันนี้อะไรนะไอ้ข้าวยองห่วยใช่ป่ะให้ใส่จานแบ่งให้แม่ๆก่อนเลย สำหรับวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไร นะคำอีว่าจะไปไร่ชาชุยฟงไม่ทันเพราะไร่ชาชุยฟงนั้นปิด5 โมงเย็น เชฟธนงไร่ชานี่เขาปิดกี่โมงครับ5 โมงไหม
6 โมง
6 โมง6
ก่อน
โมงนะครับอ๋อนี่ก็5 โมงแล้ว คำอีมีเวลาครึ่งชั่วโมงคำอีจะไปไหม
พรุ่งนี้เช้าไง
<laughs> ไม่รู้เปิดกี่โมง
พรุ่งนี้เขาเปิดกี่โมงคะ
เช้าเช้าไม่เย็นกว่าพี่
ไม่เขาเปิดกี่โมงครับเพราะน้องอีไปเช้าเลย
8 โมง
8 โมงเออก็พอดี
ครึ่ง
8:30น้องอีที่ไม่ทันนะน้องอีไป9 โมง9
ได้อยู่
โมงนะน้องอีต้องเข้าไปนู่นนะ
8 โมง
9:30
เอาจานขนมมาให้เขาละ
เหรอ
ไร่ชาฉวยฟงเปิดกี่โมง
เดี๋ยวมาดินะ การน้ำมันมาผสมด้วยก่อน เรื่องออกมาเตีย
8โมงครึ่ง
เดี๋ยว
ถึง
8:30ใช่ไหมคะ
ทุ่ม
5โมงครึ่ง ถึง5โมงนิดๆ
เราก็อยู่ตรงไร่ชาชุยฟงตรงนั้น
ตอนนี้4:30แล้ว
ตอนนี้ไม่ใช่ตอนนี้4:40
4:40
ให้แวะไปถ่ายรูปไปครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยมาก็ได้ไหม
4:40
อีมันถึงเข้าครัวเลย อีสนใจจะไปสักครึ่งชั่วโมงไหม
เราต้องทำตรงนี้อีก
พรุ่งนี้ต้องไปกี่โมงอ่ะ
มันไม่รีบไม่ดี
อ่า
ไม่สนุกหรอก
ประมาณ9:30ไปถึงที่ ด้านหลังก็ได้
9:30
ต่อจากนี้9 โมง
ก็ออกจากไร่ชา9 โมง
ไปแค่ครึ่งชั่วโมงก็แป๊บแล้วเนาะ
ครับ
ตรงนี้จากบ้านผมไป8 โมงครึ่ง
เข้าก่อนด้วยเราไป8 โมงเลยเราไปเข้าก่อนเราขอเข้าก่อนพอดีมีเรื่องด่วน <laughs> วอล์กอยู่
เอาเหรอ ตัดออกเลยเหรอ
ไม่ตัดแล้ว โอเคนะก็คุยกันเล่นนะครับ อันนี้ดูสาวปอกมะม่วงให้กินนะมะม่วงนี่อร่อยมากครับหวาน กรอบอร่อย โลละ20 บาทเองเอามาจากพม่านะ มาจากเชียงตุงนะมะม่วงแบบนี้ เวอร์ไปก่อน
โอ้
ชิมข้าวยองห่วยเดี๋ยวรอเหนือให้ดูหน่อยนี่ว่าอร่อยจริงไหม เอ้าไม่ชิมอ่ะ
พี่เอา
เชฟเคยกินไหม
อะไรครับ
ข้าวยองห่วยเดอลอเหนือ ดังที่สุดในช่วงเวลา3 ปีที่ผ่านมา
นี่นะ
<laughs> เออ
ทำจากอะไรครับเนี่ย
ฮะ ข้าว ไออีบอกวันนี้ทำจากอะไรมั่ง
ทำจากข้าวกับถั่วลิสงค่ะ ข้าวเจ้าแข็ง
อ๋อ อ๋อไอ้ที่ว่านะเหมือนข้าวแรมฟืนใช่ไหม
ที่เขา
เยลลี่เชียงตุง
ใช่ค่ะ
เหมือนอันนั้นอะกุ้ยช่ายอะไรนะ
อืม มันครับหอม
อืมมัน
น้ำจิ้มเปรี้ยวๆ
ถั่วลิน
อืมดูครับ อร่อยครับ
เคยกินข้าวซอยน้อยหรือยัง
เคยละ
ข้าวซอยน้อยก็เคยกินแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ที่เป็นแผ่นบางๆอ่ะอ๋อเคยกินแล้ว
ที่ไม่สาย ใช่ อร่อยอร่อย
โอเคงั้นก็ให้เพื่อนๆดูก่อน เดี๋ยวไปดูคนบนดอยนะเขาจะให้สาวๆทำกับข้าวผมให้น้องแป้งทำ เมนูยอดฮิตของน้องแป้งแล้วก็เป็นเมนูเก่งที่คลิปละแสนวิวครับปลาอบแต่ว่าปลายังไม่หา <laughs> ไม่ได้ไปหาหรือว่าไม่มีเลยต้องติดตามชมว่าจะมีปลาให้น้องแป้งอบหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวก่อนปิดคลิปนะผมขออนุญาตชิมข้าวยองห่วยสูตรสาวเดลอเหนือก่อนนะครับว่าจะอร่อยแบบที่เคยกินหรือเปล่า
เอามาเนี่ย เอาใส่
อ้าว ยังไม่แกะให้เหรอ ปกติ เราไปกินที่ไหนแล้วก็จะหวานๆนะมาดูดิครับว่าจะหวานๆได้ไหม
ไม่ใช่อย่างนั้น
อะไรอ่ะ
ยิ่งมันมีน้อยอยู่แล้วไป
อ้าวแล้วส่งให้พี่ทำไม
พี่ปล่อยให้พี่ไป มันต้องแกะอันนี้มันออก
นี่ดีแล้วเหนียว
เหลือไปให้คนอื่นเออสัก
หวาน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  <laughs> อะไร ว่าทำไมมันเป็นข้าวอย่างที่อร่อยแล้วกลิ่นมันคุ้นๆมากเลยอ่ะ เคยกินที่ไหนไม่รู้อ่ะ
เทนี่เวอร์จังเลย
แล้วก็กินตามด้วย มะม่วงหนองเนียน นับไปกินคนเดียวดิเป็นลูกเลยตัวเองกินหมดเป็นลูกแล้วบอกให้พี่เหลือคนอื่นดูเลยหลักฐานมี
พี่อีสองคนเรา
อีดู อีกินยัง
กินโนโน
มะม่วงอร่อย มะม่วงมันมากแล้วก็หวาน20 บาท จริงนะ
โลละ20 บาท จิ้มขี้มูกกันกินไหม
เวอร์
<laughs> จิ้มขี้มูกแล้วเรากิน กินห้ามออกเสียงปาก
แป๊บนึง
ปิดปากกิน
โอ้ยคันท้อง ก็เดี๋ยวผมปิดคลิปนะครับ ก็เดี๋ยว จะพาคำอีไปเที่ยวต่อนิดหน่อยนะครับ อาจจะ ค่ำคืนนี้หรือว่ายังไงไม่แน่ใจ แต่ว่าน้องคำอีจะต้องมีคิวการทำอาหารก็ไม่กวนน้องคำอีและน้องแป้งนะครับ ปล่อยให้กินเต็มที่ก่อนนี่มาแล้วก็เดี๋ยวจะรอให้ทำกับข้าวให้กินนะครับ ก็อย่าลืมติดตามชมช่องอันแน่ออนทัวร์ In the Jungle นะครับจะบอกให้ดูแล้วก็อันแน่ออนทัวร์กินออนไลน์ก็จะมีคลิปลงทุกวันทุกวันนะครับ
น้องแปงเชียงตุง
นางแป้งเขาด้วยนะ ตามนั้นเลยขอบคุณมากครับที่ตามชมครับวันนี้มาไหว้ขอมาเรียบร้อยแล้วก็หวังว่าจะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้น แล้วก็สิ่งที่ไม่ดีก็ให้มันผ่านพ้นไปนะครับแล้วเจอกันครับ